นานี้ตรงนี้มีเขียนว่าสกายนานี้อ่ะมาดูสิสกายไม่เชื่อแต่นานี้ฉลาดกว่านานี้เชื่อ ไม่ใช่ฉลาดเสียเลยนะนานี้น่ารัก วามโลกมาหาแม่หน่อยเร็ว
<laughs> ต้องกับเตรียมมันเลย ถ้าหนูอู้คนเมืองเขาจะมาไหมอ่ะ ถ้าหนูอู้คนเมืองเขาจะมาไหม เตลมาหน่อยเจ้า เตลมาทางอี้หน่อยเจ้ามองมาเห็นพี่นานี้ โอ้โอ้เตลมาทางนี้หน่อยเจ้า
สกาย ยิ้มยิ้มสกายสกายขอยิ้มแบบคิมซอนโฮหน่อยได้ป่ะ
ไหนอ่ะ
ยิ้มแบบคิมซอนโฮ
ไหนอ่ะไหนสกายนานี้เขียน
นี่ไงเนี่ยลองก้มดูดิต้องยกต้องยกยกขึ้นมาดูมันอยู่ข้างใต้
เออ
หลอกกันนี่
เอ้ย
ไม่หรอก
อ้าว อุ้ยเพื่อนโกหกนี่มาอีกทีนึง สกายสกาย เท่ากันแต่ว่าดื้อนะนี่ดื้อกว่า สกายสกายสกายหนุ่มมาก
ไหนอะสกาย
นานี้ มาดูเร็ว นานี้มาดูเร็ว เนี่ยเมื่อกี้สกายดูแล้วไม่มีนานี้ดูแล้วมีแน่เลยอ่ะ
พี่นานี้เตลมาหน่อยเจ้า
จับแก้วนี้แล้วรวยพรีเซนเตอร์เข้าอีกยี่สิบตัว
เตลมา
จริงๆ
เตลมาหน่อยเจ้า
พรีเซนเตอร์ยี่สิบตัว
เฮ้ย
นี่จับแล้วรวยนานี้แล้ว มีอะไรอ่ะเนี่ย ไม่มีอะไร มีอันนี้มีแต่เรื่องราวดีๆเวอร์ ยิ้มแป๊ดๆหน่อยค่ะ นานี้ นานี้แต่สกายบอกว่านานี้ดื้อกว่าสติ๊กนะ ใช่
แขน
นานี้เมื่อกี้สกายบอกว่านานี้ดื้อกว่าสติ๊กนะ
หนูหนีไปชงนมไม่กิน
วิ่งแม่
อุ้ย น่าแล้ว เออ